KruMam Kids'
ก็อยากให้ผู้ปกครองนำ สิ่งแวดล้อมนำสภาวะที่เกิดขึ้นตอนนี้มาคิด เมื่อไรก็ตามที่สมองลงมือคิด มีการคิดเกิดขึ้นนะคะมีการคิดมีการหาไอเดียมีการสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะคะสมองจะเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วก็จะต่อยอดสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น เราก็เหมือนกันลูกเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเราต้องกลับมานั่งคิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราต้องการอะไรนะคะอยากให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีเขียนเป้าหมายลงไปซิเอากระดาษขึ้นมา1แผ่นเป้าหมาย ปีต่อไปปี2564ของเรา เรา อยากให้ลูกเป็นยังไงเขียนลงไปชัดๆเลย อยากให้ลูกพูดโต้ตอบสื่อสารได้พูดเป็นประโยคให้ได้3คำต่อกันหรือเล่นกับเพื่อนได้มาเขียนเลยนะคะแล้วเราก็มาคิดคราวนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ฟังครูแหม่ม อ่านหนังสือ หรือ ฟังจากที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอคนไหนนะคะนักกระตุ้นพัฒนาการคนไหนนักฝึกพูดคนไหนเป็นยังไงเอาที่แบบเข้ากับเราได้ไม่จำเป็นจะต้องทั้งโลกใบนี้นะคะเอาที่เรา รู้สึกว่าคนนี้พูดแล้วเราเข้าใจคนนี้พูดแล้วเราเอาไปทำต่อแล้วเห็นผล แหม่มไม่การันตีว่าวิธีการของแหม่มจะเห็นผลในทุกๆเคสไม่ใช่ไม่มีนะคะไม่มีใครที่ทำอะไรแล้วเห็นผล 100% เรามีแต่ลองลงมือทำคิดวิเคราะห์ปรับปรุงลงมือทำคิดวิเคราะห์ปรับปรุงแก้ไขสังเกตนะคะ ประมาณนี้มากกว่านะคะตัวแหม่มเองรับเคสมา100คนอย่างเงี้ยสมมุติสำเร็จทั้ง100ไหมไม่นะคะแต่ว่าพัฒนาการมีการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงทั้ง100ไหมเปลี่ยนแน่ๆทั้ง100คนนะคะ